探してる何を求めている何かわからないままただ意味を欲しがる I still don't know why I'm here 今できること Just believe I will keep on fighting till I find a way. There's something that I miss.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมมิสเตอร์เกมเมอร์ครับแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Battleblock เอ่อ Theater นะครับ อยู่กับคุณเจฟทีวีอะไรสักอย่างชื่อรายการแม่งเรียกยากชิบหาย
อะไร เชฟคุงทีวีชแนล
โอเคครับ ไป ไปดีกว่าแล้วแม่งเล่นหัวสามเหลี่ยมเหมือนกันด้วยนะ ไปดีกว่า
ไปรอด้วยดิ ก็ไม่ไม่เข้าไงวะ
<laughs>
เอ้าก็มาเข้าไง
โอเค ถ้าอยากสงสัยนะครับ ผมเป็นตัวไหน ผมเป็นตัวที่ใส่หน้ากากนะครับ โอเค ไปเลย
อืมเร็ว
เลย เลย ผมจะตัดแบ่งเป็น part ๆก็แล้วกันนะ ยังไงเกมนี้แม่งก็หลาย chapter อยู่แล้วนะครับ เราก็มีเวลาเล่นกันสบาย
จะไป
สบายบือ
คือพอเลิกอัดแล้วไปอัดใหม่อีกใช่ไหมแบบอัดทันทีทันใดเลยอ่ะใช่ไหม
ทันทีทันใดครับ กูร่วงอีกแล้วเนี่ย ไม่รู้ตรงนี้ร่วงบ่อยมาก
โอ้มันไม่ได้หรอกครับแล้วมันปาอาวุธยังไงอ่ะผมปาอาวุธไม่เป็น
Is กดตัว เอ เฮ้ย
อ้าวทำอะไรอ่ะ
<laughs>
อ้าวทำไมเกมนี้ผมรู้สึกมันไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ
เดี๋ยวก็มี บรรยากาศแม่งเหมือนมาล่าท้าผีเลยดูดิ
เอาละครับตอนนี้ครับเราอยู่ในรายการคนอวดผีอะ
ไปครับ
นะอืม
โอ้ยผี <laughs> เป็นตัว
โอ้โหผีแม่งน่ากลัวจริงอะโอ้โหผีจะทำอะไรอะ
เงียบ Strike Force ก็น่าจะจบในไม่ช้านะครับ ถ้าผมแคสตอนนี้ Strike Force ก็ part สี่ up ลงแล้วนะตอนนี้ตอนนี้
เขาโดนผีสิงใช่ไหม
เฮ้อแม่งฉี่ใส่เราครับ โอ้ร้องไห้ แล้วใครเขาว้ากันเนี่ย โอ้โหปากโคตรกว้างเลย
แม่งโดนผีสิงแล้ว
แม่จังหวะนี้ครับ มา ไปเลยครับ
เขาโดนผีสิงใช่ไหมฮะอันนี้เราต้องไปช่วยเขา
ไปครับ
เฮ้ยอ้าวเราไม่ต้องฆ่าพวกมันอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มึงทำมาอะไรเนี่ยโอ้โหตายเลย
แอร์
เอ่อ
เจครับ เราก็จะมาเล่น chapter หนึ่งกันนะฮะ ผมว่าจะอัดละ แต่ไม่อัดหลายรอบก็เล่นแม่งครับ ไป
chapter หนึ่งนี่พี่ป๋องให้มาทำอะไรเนี่ย
เราก็ไม่รู้ไอ้เงียบเงียบออก ใครเขาร้องเพลงโคตรชิลเลยเสร็จเด้
โอ้ด่านนี้มันด่านแห่งความง่ายเปล่า
ครับด่านแห่งความง่ายครับ แต่หลังๆไป เอ้ย เดี๋ยวกูปรับเป็นโหมดแล้ววะ ลืม เอ้ย มาเวียงก่อน
เออเวียงอ่ะ
เอ้ย อย่าไปด้านนั้นสิ
มาช่วยผมช่วยผม
เอามามาเลย อึส
เรียบร้อย ฝากด้วยนะ
โดดมาดิ <laughs> รออยู่ครับผมจะไม่เล่นอินไซด์นะครับอินไซด์มันเล่นยากครับ
เอ๊ะ เฮ้ย
เข็ดละตอนเล่นกับแคทฮอนนะอย่าแกล้งกูนะเว้ย <laughs> ไปดูทางด้านนี้ก่อนนะ
แบบ
ปึ๊บโอเค
ทำอะไรอ่ะ ให้เราไปไหนอ่ะเนี่ย
<laughs> อย่างงี้
เออมันให้เราไปไหน
ตามมา ตามมา
นึกว่าจะล่วงซะแล้ว อืมอ่ะ
แม่ไปเลยครับ
เรามาดูเซียนเล่นกันนะ
ด่านแรกเล่นก็ง่ายๆอย่างเงี้ยพอไปไปมาๆครับ สติแตกกันแน่ครับ
ภารกิจต่อไป ทำอะไรอ่ะ
แม่ได้เรื่องเวลาครับแม่ ตกไม่ต้องตกใจนะถ้ามันขึ้น error อะไรอย่างเงี้ย มาตรงนี้ต้องต่อตัวแบบเส้าหลิน
อ่า เอาตัวแบบเข้าลินเหรอ
นี่
อ้าวจะไปไงอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมานี่ โอเคมามาเร็วๆเดินได้
เดินได้เหรอ โอ้ยนึกว่าจะมีอะไรซะอีก
รับกูด้วยรับกูด้วย
อืม มา
เกือบแล้ว
ไม่ได้แอมหรอกโอ้โห
ไม่เก็บเพชรเหรอ
แล้วแต่ใครอยากเก็บก็เก็บไปเลย
เพราะมันยังไงมันก็ได้หมดแล้วโอเคตามผมมาตรงนี้ไปเก็บไม้พรมกัน
อ้าว อ้าวเว้ย เอาขึ้นไงอ่ะอ้าว
มาเร็ว ไปเด้งตรงเราวะเอ้ยโอ้โห
โอ้โห
แม่
เฮ้ยเอาเกิดใหม่ได้เหรอ
ก็เราไม่ได้เล่นโหมดยาก
อ้าวโห
หรืออยากเล่นโหมดยากครับแม่งเล่นลำบากมาก
อยากเกิดใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
เตะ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 
เอา <laughs> แม่งไม่มาทีละคนอ่ะ อุ้ยข้างบนมีเพชรลืมเก็บแม่นึกว่าเป็นทางลับข้างล่างนี่ผมเก็บเพชรก่อนสู้ไปเลย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยโดนกูอีกเฮ้ยไม่ได้แอมหรอก
ไป <coughs> พาร์ทนี้แค่สักสองซีนนะ ไง
ภารกิจต่อไป
มันง่ายซะเหลือเกิน
ให้เป็นหัวพี่ตักใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวมันจะปวดหัวแล้ว
ยังไงอะ
แม่ด่านนี้มีความน่ารำคาญอยู่นะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากอะ
<laughs> ไม่มีอะไรมาก
<laughs> เพราะใครวะ
โอ้ย นี่
ก็ใช่แหละจะทำให้ผมเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เฮ้ยเหยียบได้ด้วยเหรออืมให้
นี่เนี่ยอุ้ยโอ้โห
อ้าวไม่ตายด้วย โอ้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 ยอืมมานี่เลย
บอกแม่งเลยบอกมันเลย ตายแล้วแม่งโคตรน่ารักเลยต่อยตาย
ระเบิดแม่งทำอะไรได้บ้าง
ว้าว ว้าว
เอาเด้อ
ผมจะไปแบบเท่ๆครับ
นี่โอ้โห เฮ้ยมา
นอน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 
เก๊กค่าแล้วเก๊กค่าแล้ว
เอา
วิว เออเออเออระเบิดดิเออ
จะ เอา
อ่ะเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยหัวกูอีกแล้ว เอาแล้วทางนี้ทางอะไรวะ
เออขึ้นไปข้างบนเนี่ย
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว เอาไม่ใช่เว้ยโอ้โห
บวกแม่งเลยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว
เอ้ย
วิชาตบ
อย่าเพิ่งเข้าเอฟเอา
จะอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ช่างแม่ง
นั่นไง
แม่ว่าจะไปเก็บเพชรซะหน่อย
ไม่ได้แอมหรอกอะไม่ให้
แน่ จังหวะนี้ ซินเคลียร์
ไม่รู้เลยครับตรงไหนมีเพชรเออ
เราต้องเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับ
อืมผมอยากรู้ก็คือมันทำอะไรได้
เพชรนี่เก็บเก็บไปงั้นแหละแม่งยังไงแม่งก็ error อยู่ดีนะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าก่อน
นะแน่ เออแล้วเปลี่ยนหน้าไงวะเฮ้ยออกมาออกมาออกมา ออกไม่ได้แล้ว
<laughs> ไปไหนวะมันไปไหนวะ
เอาไปคนละด้านกันเลยวะเนี่ย
นี่
เปลี่ยนหน้าไงครับ
กด กด อี เอส ซี แล้วก็ Player Setup
Player Setup อยู่ตรงไหนวะเอาเจอแล้ว
ถามถ้าถามนะฮะว่าทำไม ผมผมเล่นเกมแท้หรือเปล่าผมโหลดหรือเปล่าผมตอบเลยโหลดครับ ไม่มีเงินซื้อของแท้ครับ นะ
ผมตอบเลยฮะดื้อ
อืม เล่นเกมเถื่อนครับ
เออ อาวุธไม่มีให้เปลี่ยนด้วย
ไหมพรมมันยังไม่ได้ต้องไปดีกว่า
แป๊บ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 เข้าไปไหนวะเนี่ยตึ๊ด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  อืมจบแล้ว
เฮ้ย
อยู่ไหนวะเนี่ยเหรอ
เจอหน้าดุยด้วย
จะอ้าว จะอ้าว อืมทำไมคุณเปลี่ยนหน้าได้เยอะจังเลยอะหลากหลายจริง
หน้าหลากหลายนะ
ไม่ผมเปลี่ยนได้แค่หน้านี้
เอาเปลี่ยนหัวลงมาข้างล่างไง
นั่นแหละมันทำไม่ได้อะ ผมมีแต่หัวนกอะไรต่างกันอะ
นั่นแหละก็เปลี่ยนดิ เฮ้ยต่อตัวเซาหลินก่อนต่อตัวเซาหลิน
ไปไหนว่า อ่าเดี๋ยว อ่ะวัดเต้าลิ้นวัดเต้าลิ้น โอ๊ย
โอ้โชไมกะโต
ไปละ
โชไมกะเต้
วัดเตาหลินโอ้โห
เซาหลินจมน้ำ
นี่ เฮ้ยแล้วตรงนี้เอาไง
อุ๊ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย
โอ้ยเก็บได้แล้วเออ
ตกน้ำไปดิ
โยนแม่งเลย
อะ
เฮ้ย อัปเปอร์คัตโอ้โหจะอัปเปอร์คัต
ย่อย่อ แม่จังหวะนี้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 อืม
เออข้างบนมีเพชรใครจะเก็บอะ วิ่งอะ เฮ้ย แล้วเข้า
เดี๋ยวรอมันเกิดก่อนเอ้าแม่งระเบิดก่อนกูอีก
ตรงมาเลยฮะไม่ไม่ต้องห่วงฮะ
โอเค
ช่วยแน่นอนไป
อึอึมา
ที่
ไปครับ เพชรก่อนเฮ้ยเพชรเพชรเพชร
เออเพชรอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่
มาเหยียบมาเหยียบก็ได้มาเหยียบเดี๋ยวผมไปเอง
แม่แม่ผมไปดีกว่า
เอาไปอะโอเค
อืม คุณแม่งเล็งมาเทพเดี๋ยวใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้แอมหรอก
เอาบั๊กอะไรวะบั๊กอะไรวะ
<laughs> ไม่ได้แอมหรอกครับ แต่
ไอ้บั๊กช่วยชีวิต เอ้ยโอ้โหแม่ง ขี่
อัปเปอร์คัต เจออัปเปอร์คัตแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยไม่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 
ไงอุ้ยดอกอุ้ยดอก
คือของที่เก็บมาจะหายหมดอะ
อุ้ยซีดอกอุ้ยสกา เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปออกเลยออกเลยออกเลย
อะไรอะ ทำไมผมช้าทุกทีเลยอะ
โอเคเดี๋ยวจบซีนนี้ก็น่าจะจบคลิปนี้ได้ฮะ
ไม่ฮะมันต้องต่อเยอะๆเลยฮะโอ้โห
ต่อเยอะๆเหรอ
แม่งเล่น เล่นมาไม่กี่นาทีเอง
โหแม่งสิบนาทีเองเดี๋ยวอีกอีกสองอีกสองประตูก็จบคลิปได้แล้วเพราะว่าถ้า
เล่นเล่น
นานๆนี่ก็ไม่ดีครับอัพคลิปโหลดช้า
โอ้โหไม่เห็นต้องสนเลยช้าไม่ช้าแม่งครึ่งชั่วโมงก็อัพไปเถอะ
โอ้ แม่งมึงไม่ใช่คนอัพนี่หว่า
<laughs>
แม่งบอก ผมไม่ใช่คนอัพไม่สนกูมีหน้าที่เล่น
<laughs> มีหน้าที่เล่นนะ อ้าว มาแล้ว
แล้วกูไปยังไงเนี่ย
วิชาเยินวะไอโยนวัดเต้าหลิน
เยินเยินวาสลิน
<laughs> เยิน
เอาไปเอาไปไหน
เยิน เอออ้าวเฮ้ย
โยนโยนมาโยนมา
นี่มาเก็บ นี่มาเก็บอะไรเนี่ย มาโยนผมไม่ได้ว่าอะ
ผมไปผมไปผมไปขอไปขอไป
คุณนะโยน คุณโยนผมโอ้ยขี้โกงวะเนี่ยมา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 
ไม่ได้โกงโย
เออขึ้นขึ้นไปเลยแล้วผมจะไปยังไงอะ
เด้งเด้งเด้งเราอะ
ผมอยาก ผมอยากกระโดดอย่างนั้นบ้างอะ
double jump เออเอา
อ้าว
เออ
ไปละ แม่งต้องเจอ
ขี่หัวกันเอง
อ้าว
<laughs> แม่งตายโคตรอนาถเลย
อืม เฮ้ยอันนี้ทำอะไรวะ อ้า
<laughs> โอ้ย
<laughs>
<laughs> กวักน้ำดิกวักเรือ
โอ้ย โดนตัวเองโอ้ย เฮ้ยอยาอยาอยาเออมาไปแล้ว
ไปแล้วจังหวะนี้ let's go Peter let's go Peter
เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย อือ
แม่ไปแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้อย่ามาอย่ามาอิสตบหัว
โอ้ยโดนตัวเองเนี่ย
อิสตบหัวอิสตบหัวมึงมาช่วยกูเลยกูโดนกระทืบแล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
เออคือ
อ้าวโดนตัวเองอีก
ว้าว
อ้าวไปไหนฮะ
มานี่นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
มานี่ก่อน
น้ำมัน คาเนชั่นโอเค เฮ้ยผมจะไปเก็บคาเนชั่น เดี๋ยว
แน่ใจนะมานี่มานี่มานี่มาอยู่นี่ก่อน
ครับ เฮ้ย
กระ กูบอกให้กระโดดมามาโยนกูไปดีกว่าเดี๋ยวกูไปมา
อย่างว่า เอ้ย อ้าวผมยังไม่ตาย มามาโยนผมหน่อยโยนผมหน่อยมาแล้ว
ได้เลยถอยถอยถอยไปตรงนู้นเอ้าถอยไปถอยไปตรงนู้น ถอยไปตรงนู้นถอยไปตรงนู้นเดี๋ยวแม่งไม่แรง
โยน
มา
เออไอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออเรียบร้อย
กระโดด รู้สึกโอ้โหแม่แล้วเพชรอะ
แล้วมันเก็บไงอ่ะ
อ๋อรู้ละนี่ไง
อันนี้จะโอ้โห อ้าว
<laughs> แม่ ทำได้สวยอะ
ไอผีสิงโผล่มาอีกแล้วอะด้านขวามือ
อะไรนะ
ไอผีสิงด้านขวามือเนี่ย
<laughs> ใส่หมวกมึงหล่อเหลือเกิน ฮึบฮึบอย่าตามมาอย่าตามมา
เออ นี้ทำอะไร แป๊บแป๊บอันนี้เอามันไม่มีเรือ
นั่นไงเรือเฮ้ย
โอ้ยพระเอกไปเองเอาแม่ง
ไปแล้ว
เอา
<laughs>
what the มานี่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 
อย่า โอชิดักสกะ
มานี่ มานี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย โดนมาดิ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวทางโน้นมีทางขึ้นมั้ยวะอ๋อไม่มีเฮ้ย
มาไหมอะ มาไหมอะ
ไปดิ เอาขี่หัวกันไปอีกอะ อุ้ยจังหวะนี้ let's go Peter แป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
แม่งหัวเราะแบบ
หัวเราะแบบตัวร้ายอ่ะไอ้จอย เฮ้ยมานี่ก่อนไปไหน
อะไรอ่ะ
มานี่มานี่
กระดึบกระดึบกระดึบนี่มาทำอะไรตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวทำให้ดู
โยนแล้วมั้ยเนี่ย
ถ้าปีนบันได
เฮ้ยเฮ้ยคุณมาตรงนี้หน่อยคุณมาตรงนี้หน่อย
โยนโยน ฮึ
มาตรงนี้หน่อยฮึจึ
ไป
แล้วผมจะไปไงเนี่ย อืม
ไปดิ
เอ้าไม่ขึ้นวะเอ้าเอ้าไม่ขึ้นอีก
ดับเบิลยูค้าง
เอ้า เมื่อกี้ผมปีนขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ขอลากเรือแป๊บนึง
เออ ไปละแอบลากเรือลากเรือเอาทำอะไรอะ
แต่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 แป๊บนึงโอ้ยด้านบนด้านบนผมไปเอง
ไปดิฮะ
อ๋ออ๋อหล่นหล่นหล่น เอาหล่นอีกแล้ว
ตรงนี้ทำอะไรได้อะ
โอ้ยแม่งปลาใส่ ฮึบ เฮ้ยไอแมวเหมียวโดนช็อต โอเค
อืม
โอ้ยช็อตตายเฮ้ยไปเก็บไหมพรมก่อน
เฮ้ยไหมพรม เก็บไงอะ ผมก็อยากเก็บไปเนี่ยอยากได้อาวุธ
ไง
โอ้ยมันได้ด้วยกันหรือเปล่าอะ
ได้ด้วยกัน
เออดี ไม่ลำบาก
อ้าวแล้วกูลงมาทำไมเนี่ย
<laughs>
แน่ทางลับแม่ไปสบายกว่า
อ่ะโอ้โห
Let's go Peter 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 อ้าวเพชรเพชรเพชรลงไปเก็บเพชรก่อนลงไปเก็บ
อ่ะ
เร็วเร็วเร็วลงไปเก็บเพชรลงไปเก็บเพชร
ลงไปเก็บ ทันเวอร์
เพชรแม่งไม่เก็บว่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วมั้ง
กี่นาทีแล้วเนี่ย แม่สิบหกนาทีต้องต่อครับไม่ได้
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
แหมได้เลย อีกสามประตูก็ได้ฮะยังไหว
คุณแม่งเปิดคอมอัพถึงเช้าเลยก็ได้
อะไรวะเนี่ยโอเคอะไร
แล้วจะเอาคุณอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
Let's go Peter
แป๊บแป๊บขอเวลาแป๊บหนึ่งอะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ
นะ
อืม ทำไมเดียเรายังเก็บไหมพรมไม่พอหรืออะไร
อืม
ใช้ไหมพรมกี่อันน่ะ
ห้าอัน ไอ้ห้าอัน
เฮ้ย <laughs>
เอ้ย
อ้าว
ชิบหายแล้ว
เอาเข้าไงเนี่ย
เข้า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  แม่งเล่นอีกรอบเลย
เล่นเราเล่นอีกก็บอกว่าเนี่ยนั่นไง แม่งใช่เลย
แม่ครับใครตายเป็นหมานะ ดำเนินตามรอยโอ้ยใครตายเป็นหมานะ
เกาหลิน เกาหลิน
ใครตายเป็นหมา
เกาหลิน
ใครตายเป็นหมานะเว้ยอย่าลืม
คุณไงจะตาย
เอ้ยไม่เอา ใครตายเป็นคนบ้า
จ้า
คนบ้าเลย
ใครว่าทำอย่างเงี้ย
<laughs> เอ้าคนบ้าอีกคน <laughs> มาเนี่ย ไอ้ไอ้
ขอเวลา กระโดดอีกรอบไปละ เร็วอะขึ้นได้ที่ไหน
ขาแม่
ตลกอ่ะ ให้กด ดับเบิลยู อ้า
<laughs>
เฮ้ยรอด้วย อ้าเอ้ยเอ้ย
เอาขึ้นดิขึ้นดิดิ
เอ้ยอ้าวเฮ้ย เอ้ยไฟฟ้าช็อต
เอาเว้ย
อ้า ไอแมวบ้าเอ้ย
เอาเหี่ยวเวียงกูเซ่
ใครใครมันกระเด็นไปวะ
โอ้งงแล้วใครเป็นใครวะ แม่เล่นอีกรอบกันเลยทีเดียว
อะ ทำไมรอบนี้มันอนาถจังวะ
<laughs> อันหัด แม่งคนบ้าหลายคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูโดนอีกแล้ว เย้ไปละ แม่งเล่นอีกรอบเลย
<laughs> โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่ บีเลย <laughs> เพชรหายไปสองเม็ด
ใครแม่งมาตรวจตาเลยแหละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ไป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 ห้องอื่น
จังหวะนี้ก็ต้องตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผม render ลำบาก
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เพราะว่ามันสั้นแล้วไอ้นี่ไม่เข้าใจความลำบากหรอกครับมาขี่หัวกันไป
โอ้ผมแม่งอัพสองวันผมยังอัพได้เลย
มึงเปิดคอมทิ้งไว้ดีกว่า โอ้ไม่ไปไหนวะน่ะสไปเดอร์แมนโอ้โห
เฮ้ยห้องนี้
นี่ครับ ขอขอบคุณจาก